เออติดดีฮอสเลยมั้ยเนี่ย คนละเรื่องเลยนะ ขอประมูลหมดเลย One stop service เลย
มีการเตรียมการเรื่องแผนเผชิญเหตุไว้ไหมครับ
ครับมีครับมี
ว่าลำแรกควรใช้เส้นไหนในการเดินเรือแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแผนเผชิญเหตุ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นั่งอยู่กับที่ในขณะที่เรือกำลังแล่น
จากนั้นเราจะยิงยาวมาที่เข็ม 181 นะครับ
181นะครับ
ครับถูกต้องครับไปจนถึงปากล่องทางสงขลา
ครับในส่วนของแผนเผชิญเหตุของทางเรือได้มีการเตรียมการเรือมีการเตรียมการเรื่องแผนเผชิญเหตุไว้ไหมครับ
ครับมีครับมีการเตรียมครับมีแผนเผชิญเหตุการณ์ครับ1696ครับผม
อ๋อ1696นะครับ
ครับผม
สายด่วน ศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่1ยินดีรับใช้นะครับ
ครับ
รวมถึงหน่วยงานของศรชลภาคหนึ่งด้วยนะครับซึ่งศรชลภาคหนึ่งก็จะบูรณาการร่วมกันกับอีกหลายๆหน่วยงานครับโดยมีผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1เป็นผู้อำนวยการศูนย์ครับยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางการคมนาคมในทะเลรวมถึงประกอบอาชีพในทะเลตลอดเวลา 24 ชั่วโมงครับ
ครับครับขอบคุณมากครับผมครับ
6.3 นอต 127 หลาครับ
Blue Dolphin Blue Dolphin จากพี่ใหญ่เปลี่ยน จากพี่ใหญ่ครับอาคารนี้พี่ใหญ่เรือโต
6.3 นอต 127 หลาครับ
ครับดี Blue Dolphin ตอบพี่ใหญ่ครับ
ครับกระทรวงคมนาคมโดยกรมเจ้าท่านะครับก็ ผลักดันในส่วนของ การเดินเรือ cross อ่าวไทยนะครับจาก ท่าต้นทางก็คือท่าเรือพาณิชย์สัตหีบไปยังท่าเรือสงขลานะครับโดยเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่นะครับซึ่งมี ขนาด 7,000 กว่าตัน gross นะครับ เราสามารถบรรทุกรถเนี่ยได้ประมาณ100 กว่าคันนะครับผู้โดยสารประมาณเกือบ600 คนนะครับ ในพื้นที่เชื่อมโยงระหว่างอ่าวไทยตัวกอเนี่ยนะครับ ในส่วนของการขนส่งทางน้ำนะครับก็จะเป็น ส่วนที่จะช่วยสนับสนุนนะครับให้ ระบบโลจิสติกโดยรวมของประเทศเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ เรา สามารถที่จะนำรถไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกสินค้านะครับรถเทรลเลอร์นะครับจากทางสงขลาซึ่งมีสินค้าอยู่นะครับแล้วก็ขึ้นเรือที่ท่าเรือสงขลานะครับแล้วเดินทางมา ที่ส่วนของสัตหีบแล้วก็สามารถที่จะ ผ่านเส้นทางนี้ไปยังภาคอีสานหรือภาคเหนือตอนบนของประเทศได้นะครับก็จะเป็นขีดความสามารถที่จะทำให้เรารักษาในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทั้งมลพิษนะครับที่เกิดจากควัน PM 2.5 ก็ตามนะครับในเรื่องของการบำรุงรักษาท้องถนนนะครับซึ่งรถบรรทุกก็จะมีปริมาณการบรรทุกที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะสูงอันนี้เราก็จะสามารถรักษาพื้นที่ถนนและมีความคงทนถาวรได้ไปอีกนานๆนะครับ ในส่วนของ ทางทะเลนั้นเจ้าท่ามีความพร้อมทั้งในส่วนของการควบคุมการจราจรนะครับในเรื่องของความปลอดภัยของการเดินเรือในเส้นทางดังกล่าวนะครับตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางนะครับท่าเทียบเรือต้นทางเองของเราที่พัทยานะครับก็มีความพร้อมนะครับที่จะสามารถ นำเรือเนี่ยเข้าเทียบได้อย่างปลอดภัยนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาในระยะเวลาเดือนที่ผ่านมานี้นะครับก็ ทางบริษัทนะครับได้ ชี้แจงในส่วนของรายละเอียดของแผนดำเนินการก็เห็นว่ามีความก้าวหน้าขึ้นนะครับได้รับการตอบรับจากผู้ประกอบการทั้งประชาชนเองที่เดินทางมาท่องเที่ยว จากสงขลาแล้วก็จากพัทยา ไปสงขลานั้นเนี่ยนะครับก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะครับแต่ถึงแม้ ยังไม่มีลักษณะที่เต็มลำเรือก็ตามนะครับแต่แนวโน้มเนี่ย เห็นว่าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยอดของจำนวนรถที่เดินทางมาจากสงขลามาพัทยานั้นเนี่ย ก็มีจำนวนมากขึ้นจาก10 คันรถเนี่ยก็เพิ่มถึงเป็น20 คัน 20 30 คันรถแล้วนะเป็นรถบรรทุกเทรลเลอร์ขนาดใหญ่นะครับก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการขนส่งของประเทศนะครับ เพิ่มมูลค่าในเรื่องของ การ <coughs> ท่องเที่ยวนะครับที่จะ มีทั้งสองฝั่งสองท่าเทียบเรือทั้งสองฝั่งในบริเวณอ่าวไทยตัวกอของเรา ได้อย่างดีครับณวันนี้เนี่ย เรือจะเปิดให้บริการที่ออกจากในเดือนธันวาคมนี้นะครับก็เรือจะออกทุกวันอังคารนะครับแล้วก็จะไปถึงที่ท่าเรือสงขลานะครับแล้วก็เมื่อถึงจากท่าเรือสงขลาแล้วเนี่ยก็จะออกจากท่าเรือสงขลาทุกวันพุธนะครับก็จะจัดตารางไว้ในช่วงเดือนธันวานี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีเสียงตอบรับแล้วก็ ประชาชนให้ความสนใจผู้ประกอบการได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ที่มีเรือเปิดเส้นทางการเดินเรือในนี้ได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเที่ยวเรืออาจจะมีความถี่ในเรื่องของการเดินเรือเพิ่มมากขึ้นตามสถานการณ์นะครับ